The Mask Singer กับการมาครั้งแรกของซุปเปอร์สตาร์คนนี้
พี่ต่อศักดิ์สิทธิ์
เอามาแทนพี่หนึ่งเลยได้ไหมฮะคนนี้
การแข่งขันสุดเข้มข้นของกรุ๊ป D ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว
Red won't fade away. Halo, Halo, Halo.
จริตจะกล้าแบบนี้เวลาเล่นอะไรเงี้ย character อีต้นหอม มือไม้จริงๆใครรู้บ้างอีต้นหอมร้องเพลงเพราะมาก
นี่หนูสิรู้ตดใส่ไหยังเพราะกว่าอย่างนี้ดีกว่า
Don't wanna live by myself anymore.
เราเคยรู้มาไหมครับ
ดิฉันรักคุณค่ะ
ผมไม่ได้ถาม
ไม่ต้องมาถาม
คุณรักโตกับพี่ป๋องคุณรักเขาไหมฮะ
ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหน ไม่ต้องหาคำไหน
คุณคิดว่าหน้ากากปลาหมึกเป็นใครคะ
เดาไม่ออกเลยค่ะรู้แต่ว่าอยากตบ
การถอดหน้ากากที่ทำให้ทุกคนต้องตะลึง
ถอดหน้ากากครับ
คุณกับปลาหมึกใครเต้นเก่งกว่ากันฮะ แล้วคุณกับโตใครเต้นเก่งกว่ากันฮะ
เอาต่อ